เข้าใจแต่อย่างน้อยอยากให้พี่เป็นคนหนึ่งที่เบนรู้สึกว่าไม่ introvert กับกูได้ไหม
ได้
คุยกับพี่ได้ทุกเรื่องเป็นโซนที่ว่าเราไม่ introvert กัน
ได้
โอเค
โอเค
โอเค เอาแค่นั้นเลยแค่นั้นเลย
Introvert
ให้พี่เริ่มก่อนแล้วกัน
ได้เอาเลยหนึ่งสอง
สามสี่
ห้า
หก
เจ็ดแปดเก้า
สิบ
สิบเอ็ดสิบสอง
สิบสามสิบสี่
สิบห้า
สิบหก
สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าอ้าว
อ่าสมาธิสมาธิ
เออไม่เอาไม่เอาพี่พี่พี่
เออมา
คือเราต้องตบแค่มือเดียว
สมาธิ สอง
ไม่ยังไงก็ได้
หรือ
มือได้
อ๋อ
ยังไงก็ได้ตบมือเดียวสองมือได้หมดอ่าอย่างเงี้ยอ่ะเปลี่ยน
หมด อ่าไป
เออ เออ เออเออเออ เออ
หลบดีวะ
ไม่หลบเลย
โอ้
เฮียแดงเลยเจ็บปะเนี่ย
ไม่ไม่พี่เชื่อ
มันเบลอร์ครับผมสายตายาว ผมสายตายาวแล้วพี่ผม
พูดแซด
คือผมสายตาสั้นด้วยแล้วก็ยาวด้วยตอนนี้
โอเค
พอผมได้พูดในในสิ่งที่ผมอึดอัดไปพอตรงนี้ผมก็เลยสบายขึ้นมา
โอเคได้พูดออกมาเลยสบายขึ้นไม่อึดอัด
ผมก็โอเคนะแต่แค่เมื่อกี้ก้าวเมื่อกี้
โอเคแต่เอ็นตัวไปข้างหลังเนี่ยนะ
ก้าวเมื่อกี้น่าจะ
ปลอดภัยกว่า
ปลอดภัยกว่าแต่ก็มันก็ไม่แย่ หมายถึงก็เทียบกับอันแรกสุด
โอเค
โอเค อันนี้อาจจะนิดนึงอะ
อืม
นิดๆแต่ดูได้แล้ว
เออ อย่างนี้นึงยังไงนิดนึงยังไง
หมายถึงอาจผมอาจจะรู้สึกเกรงนิดนึง
เบนเบนมันหน้าแดงเลย
ใช่อุณหภูมิเปลี่ยน
ไม่รู้
แต่ผมผมผมเฉยๆเพราะว่าระยะนี้มันเหมือนเป็นระยะทำการเวลาทำงานอยู่เรื่อยๆครับผมก็เลยผมก็เลยเฉยๆครับ
โอเค แต่ระยะนี้เราจะใช้บ่อยมากนะคะในแง่ของการทำซีรีส์เรื่องนี้เนาะมันจะมีระยะประมาณนี้บ่อยๆเนี่ยพอได้หันออกมาหาครูรู้สึกสบายขึ้น <laughs> สถานการณ์ที่เราไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนบางทีเรารู้สึกว่าเราไม่ดิวเราจะแบบ choice เราคือจะหนีก่อนแต่ choice บ่อยจะเป็นลักษณะคือโอเคเผชิญหน้าสู้พูดได้อธิบายสีฟ้าตรงนู้นนะคะออกได้เลย ทำไงได้บ้าง บอย
เฮ้ยนี่ คุยกันก่อน
คุยอะไรอีกอ่ะ
กูทำอะไรผิดวะ
อย่าลืมความรักนะ ตอนนี้มีแต่ความรุนแรงนะระวังเรื่องความรักด้วยนะ
ไม่มี ทำไมมึงไปกับเขาอ่ะ
ไปไปนะ เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลาค่ะ โอเคคัดค่ะเป็นไงครับผู้ชม
ดีครับ
น่าสนใจไหม
ดี
เออมันมีหลายอย่างที่ความเงียบแต่เห็นประโยคพูดในใจเนาะ
ฟังเพลง เอ่อเล่นเกมไม่ค่อยฟังเพลง ฟังมาก ฟังฟิตเนส เที่ย
เล่าเรื่องเด็กให้ฟังหน่อย
เรื่องเด็กๆเอ่อ
เล่าเรื่องเด็กให้ฟังหน่อย เราอะ
เด็ก
เกิดมายังไง
ผมเกิดมาจากท้องแม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
หมายถึงว่า ชอบทำอะไรบ้าง เด็กๆหมายว่าเอางี้เด็กๆตอนเด็กๆวัยเด็กๆเราเป็นยังไงบ้าง
โอ้ย เฮ้ยสบายไปหรือเปล่าไปอาบน้ำก่อน
อืม ก็เลยบอกให้ตามสบายไง ที่เนี่ยสบายสุดแล้ว
อ่ะ ผ้า ไปอาบน้ำก่อน
เอาอะไรก็ได้ที่มันเร็วๆอ่ะผมหิวแล้ว
อ่านี่อ่าผมกดให้อ่าสิบที่อ่าไปอาบน้ำ
ขอดูก่อนเลือกก่อน
อ่ะคุณแพ้อะไรไหมครับ
คุณไม่ต้องรีบดิคุณกดให้ผมดูก่อน เออ
อ่าอันนี้เอาไหมกดโอเค
ไหนดูดิ
เอา อ่าอันนี้หนึ่งที่
โหร้านนี้ต้องชั่วโมงหนึ่ง
อ่าชั่วโมงหนึ่งอ่ะผมเปลี่ยนให้อ่ะซอสทัฟเฟิล
แล้วไอ้สองคนนั้นจะตามมาเมื่อไหร่นะ
ก็ถ้าเกิด มีข้อมูลอะไรทั้งหมดไม่ทำให้ผมยุ่งยาก ผมก็ทำให้เขามาได้เลย อ่ะเป็นว่าเอาเป็นว่าตอนนี้เชิญอาบน้ำก่อนนะครับ ไป
นี่ความผิดผมอ่ะเนี่ย
ไม่ว่าจะในทางที่ดีหรือไม่ดีก็ตาม แต่ว่ามันรู้สึกว่าอำนาจคือคือสิ่งที่จะทำให้ทุกอย่างเป็นไปในอย่างที่มันต้องการ
ไม่แบบจัดแจงแบบว่าที่คน
ต้องยึดจับอำนาจไว้ในทุกโอกาสที่คุณมีอยู่ แต่คุณจะใช้มันในวิธีไหน เหมือนมันอ่านใจคนออกได้ประมาณหนึ่ง
อืม
เพราะฉะนั้นคือมันก็จะมีการ convince ในรูปแบบต่างๆ ที่แต่สุดท้ายแล้วการ convince ต่างๆเนี่ยคือวิธีใช้อำนาจของมัน
genius ประมาณหนึ่งนะในแง่ของการแบบ
ที่ไม่ไม่วีคือ genius เพราะวีในตามบทคือจบ Cambridge แบบแบ่บจบการเมือง
ใช
political science เกียรตินิยมคือมึงเป็นลูกนักการเมืองโดยแท้คือแบบเหลี่ยมคม
แต่ตอนนี้ครูเห็นบอยฉลาดกว่าเราครูก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวต้องปรับปรับเรื่อง character กันอีกนิดนึง
อาจจะต้องโตเล่นให้โตขึ้นอีกนิดด้วย
ใช่
รู้สึกว่าเบนเบนยังดูเด็กอยู่ต้องโตกว่านี้
คมเดือน เกมการเมืองเรื่องของหัวใจ stream ได้แล้ววันนี้ที่แอป Monomax เท่านั้น